สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ดูและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้มีสินค้าที่เป็นพัดลมมือถือในลักษณะของ Turbo Fan มานำเสนอจากแบรนด์ Plextone อีกแล้วนะครับท่าน รุ่นนี้เป็นรุ่น F2 นะครับ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพัดลมเลยนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ กับที่คล้องแขนมาให้นะครับ ที่คล้องแขนนะสามารถที่จะคล้องแขน ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้สามารถที่จะสอดเข้าไปแล้วก็ ทำเป็นที่คล้องแขน คล้องข้อมือได้นะครับ ส่วน สายชาร์จก็จะเป็น USB-C เสียบได้นะตรงนี้เลยนะครับ USB-C แล้วก็ต่อกับอะแดปเตอร์ ไฟ AC นะครับ ส่วนตัวก็จะมีปุ่มนะครับในการเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นจอ LED นะครับ ตัวพัดลมจะอยู่ข้างใน ซึ่งพัดลมตัว มีอยู่ 2 ตัวมีการไล่ระดับ ใบของพัดลม เพื่อที่จะ ให้ ลมออกมาในลักษณะที่มีแรงลม ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับได้ 5 ระดับ นะครับ อันนี้ระดับ 2 อันนี้ระดับ 3 อันนี้ระดับ 4 และอันนี้ระดับ 5 นะครับ แรงลมออกมาค่อนข้างจะแรงมากเลยทีเดียวนะครับ แรงมากๆเลยนะครับ ด้วยพลังของพัดลมที่อยู่ข้างในที่เขาเรียง ความซับซ้อนของพัดลมเนี่ยเพื่อที่จะดันให้ลมเนี่ยออกมาได้อย่าง แรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสร้างความเย็นได้ดี นะครับ ส่วนอุปกรณ์วัตถุดิบเนี่ยเป็นพลาสติก ABS อย่างดีแข็งแรงทนทานครับ แข็งแรงทนทานมากๆนะครับไม่เป็นพลาสติกแบบย้วยๆที่เราเห็นในพัดลมที่แบบราคา ไม่กี่ร้อยบาทหรือไม่ถึงร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นราคาอยู่ราวๆเกือบ200 บาท 200 บาทมีทอน 2 บาทนะครับ แต่นะครับมันให้ลมแรงนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้นานครับ ซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้นาน ถ้าเราไม่ทำหายซะก่อนนะครับ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจในส่วนของพัดลมที่เป็น Turbo Fan F2 จาก Plextone เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไป กดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลย แล้วก็ใครที่ชอบรีวิวสินค้าในลักษณะแบบนี้ก็รบกวนกดหัวใจนะครับ กดติดตาม กดเซฟคลิปนะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ว่าใช้สินค้าแล้วเป็นยังไงนะครับ ผมตอบหมดทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้ แต่เราจะเจอกันใหม่ครับสำหรับสินค้าตัวใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ